มาเด้อมาเด้ม,มากินแกงน,น้องไ,ไ,ไ,อไม้องกันเด้อป๊าสแตะได้สามสวยทุกคนเป็นกระตัเดิถหัวใช่สบายดีทุกคนเมื่อนี้จะมาแกงน้องไม้ใส่หมอ้อใหญ่ๆนี่แหละเพราะมันมุ้ยหม้อจุดๆกอน

เออยามันนันงมือยอยโลแกงหม้อหม้อยักอีกแล้วทุกคนน้ำข้าวเบื่อจ้วงลงไปเลยล้อ เอามัเห็ดใส่จกเห็ดไรอ้ยโอ้ยมีลาใช่เนาะเอายันน้ามือจบเลยหมดแล้วกินนโกินไวอย่าพูดกันเลยยอด อาคักคักคักอืออบนีเดี๋ยวจี้จะตตลอดรอนี่ทาบุกเน้ำใส่มั้งมันสมดืดกับน้ไหมได้แล้วทุกคนเอ้ยมันทักไอเห็นเนี่ยมันควนันอาย มาเด้อม,มาเด้อม,ม,ม,มากินเก่รึมั้ยน้องกันเด้อป๊าเพลสเซฟค่ะนีะ่ได้สามสวยทุกคนใกระตั่งเด็กหรืวะใช